ยังไปหากันไก่อีก
อืม ต้นไม้ ดอกไม้ อืม
เอ้าต้นนี้คือมีซั่น มาหยังมาแข่งอันนี้นะ เห็นบ่กินกันนะ ตำส้มคือบ่ได้ว่ากินกระดอนะ ไม่ค่อยได้ตำส้มกินกันละมั้งคุมื้อนี้ แม่นแล้วบ่ พวกบักพริกก็มีได้ล่ะ
อ้าว FC มา
อืม
หืม แล้วไปรับ
FC มา ฮะ เป็นยังไปทางใด
สวัสดีครับ
ลุงพลมาอยู่
ก็อยู่แล้วบ่ว่างก็ เศร้าบ่แย่อีตาเนี่ย ต่างกล้าถามหาเรา
อืม
ไปงานแต่เช้าๆพุ่น เช้าทำนี่เช้าอยู่หาเวียกเบิดมือเบิดเงิน
อืมคนขยันเนาะ
ไหนล่ะเชือกที่ไปซื้อหา
ผู้อยู่นำก็เมื่อย
อยู่บนนิ่งเนาะ
เฮ้ย
นี่เนี่ย
เออคนอยู่นี่อยู่บนนิ่งเลยเนาะ
เชือกฟาง
ผู้อยู่นำก็เมื่อยย้อน
เออ
ผู้อยู่นำก็มีแต่ผู้ขยันน้อยผู้อยู่นำก็ได้
เอาเราเฮ็ดจังไดนี่ เฮ็ดจังไดนี่ เพิ่นเฮ็ดตัวอย่างเอานี่ขึ้นมีบอก
ไปไหมพี่เสือ
เอายึดมันไม่มีบอก เอา
นี่จุ่มสการจับไปจะมาฮัก
มาแม่ ลุง ลุงเฮ็ดจังสี่บ่
ไป
นี่
เออก็ฮุกขึ้นแล้วล่ะ
เอาฮุกขึ้นมา
เดี๋ยวมันหา
เอามา
นี่นี่จะไปหาอย่างนี้เอ้า
เออ
ใช่เหรอมันอยู่ตรงนี้
เอ้ยใช่ก็ใช่เลย
มา เอออีกคนหนึ่งจับอีกคนหนึ่งตัด
ไปมัด
นู่นเข้าไปมุมนู่น เออ
ให้มันเป็นพุ่มนะไม่ใช่หักนี่มัดเกี่ยวเข้าไปนี่พี่เสือนี่
เออ
มัดมนเข้าไปนี่
เดี๋ยวอันนี้มุมนี้ก่อน
มา FC มาจากไหนเราใครต้อนรับอ่ะ
ย่าชิ
เราที่บ้านบ่
ย่าชิ
อย่า โอ้ นี่นะนางรำเขาเนาะยาที่เนาะ
เออ
โอ้ยก็บ่ให้ตำเด้อบ่มีบักพริกนะ
ให้ค่อยไปตำยุใส
เออพอดีเลย
เออเออ
ตำที่ไสบ่มีบักพริกไอ้ปู่เว้านะ
เอา
ว่าบักพริกเจ้าตำแจ่วบ่มีเนาะ
อืม ต่อไปกิ่งไหน
เอามุมไหนเอามุมนี้บอก
ตำยุใสล่ะ
เอามุมนี้ยื่นไปมุมนู้น
เอาอันนี้ก่อนเลย
เออเอา
มองไม่เห็น
เออยื่นนี้เอา
เดี๋ยวมัดนี้ไว้ก่อน จัดการเรื่องนี้ก่อน
โอ้ยปักหัวกู
มา
หัวกูโอ้ยหัวกูหัวกู
ตัดตอนนี้ก่อน เดี๋ยวข้างหน้า
หัวใครเลยหัวกูหัวกู
ไม่ได้นะ ปล่อยแล้วนี่
เดี๋ยวสิ
เอา
บอกไปดิ
สอง
ดอกมันนิ่มดีเนาะ
ซอนย่า
เออโอ้ยหัวกู
ร้อน
ดอน
เราปล่อยดูดิ
อีหยังใต้คะ
ไปอยู่ไหม อยู่ไหม โอเคได้อยู่
ได้บ่
ได้
อันนี้ต้องยึดขึ้นไปไหมนี่อันนี้ยึดไปนี่
มองได้
เชิญค่ะห้องน้ำด้านนี้ค่ะ อุ้ยเหมือนเปรี้ยวเนาะ คือตัวหน่อยหน้าตาเหมือนเปรี้ยวแท้สวัสดีจ้าน้อง จ้าคือหน้าตาเหมือนกันเนาะ
เออโอ้ยปักหัวข่อย โอ้ยโอ้ย เออโอ้โห ปักเลยปักดีแฮะ
อุ้ยบ่ได้หันกล้องไปทางโน้น
เครื่องปัก แล้วก็หมด ก็เอาเปล่า
เอ็มหันกล้องไปเบิ่งเกาะเกาะเนี่ยนะ
หายแล้วหายแล้ว
เอา
เร็วๆเสร็จแล้วยังเชือกฟาง
นี่นี่นี่ นี่
ส่งมาให้ดูนะ
หันไปแม่
แบ่งไป
ตอนนี้
เอ็มหันไปแม่
ที่แบ่งไปที่ มาตัดแบ่งไฟเชือกฟาง
หันไปนู่นหันไปนู่นดูเกาะเกาะเนี่ย
อันนี้มัดอยู่บ่ ฮะ
มัดที่ไรบุญพรบุญ
มาแล้วยัน
อย่าสุยาเลยนะ
บ่
น้ำต้นอื่นขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้คือจะขึ้นอยู่ต้นน้ำนั่น
บ่ได้อยากขึ้นสักต้น
มามัด
เอาไปเห็นไหม
โอ้เนาะบอกไปว่ามาซอยไหมมึงเนี่ย พี่น้องเอ้ยมาซอยนั่นใด
ถ่ายคลิป
เออนี่
หมดเยอะมันหมด
เอาลงไงเชื่ออยู่กับนั่นไงอยู่กับลุงปุ่น
บอกว่ามาซอย
นี่
เอฟซีมันมาขอพรมันน่ะ
นี่เราก็ไปมัด
อุ้ยมันเหมือนแบบที่ถ่ายรูปเลยปุ๊
พวก
หันมา
มาในวันนี้
สวยเลยค่ะ
ดอกมันสลดยังอ่ะ
โอ้ได้แล้วปุ๊
เออสวยสวยสวย
แอนได้แล้ว
ดอกมันสลดยัง
ได้แล้วนะสวยแล้ว
สวยเนาะ เออสวยแล้ว
ดอกมันสลดย่างดอกไม้นะ ตอนหญ้าน่ะ
สลดคืออะไร
ตอนหญ้ามันสลดบ่
มันสลดหมายถึงว่ามันเหี่ยวแล้วน่ะ
มันจะมีระยะเวลาของการบานอยู่ประมาณ3
ใช่
อาทิตย์
ไอ้ยังมันจักอยู่สลดบ่สลดโอ้ยคนไทยบ่เนาะหรือคนเขมรเนาะ
เป็นยา
อันนี้ด้วยแอนหนึ่ง
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่นี่
เออ
ไป
เอาเชือกมา
อยู่นครเขมรแล้วกลายเป็นเขมรเลย
นี่นี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย FC นี่
เอาเชือกมา
สีส้มอุ้ยแต่มันมี3สีเลยนะ
มี3 สีเปอร์เซ็นต์
วันนั้น FC มาบอกว่าน้องหนูชื่ออะไรดอกไม้ยะยายอยากจะ ยายนะจะซื้อไปปลูกที่บ้านมันงามเนาะ
ไหนอยู่ไหน
เนี่ย FC มา
อยู่ในที่นี่บอก
จ้าเพิ่นมาที่นี่แหละแล้วก็เพิ่นถามว่านี่ดอกอะไรก็เลยบอกว่า
ตอนย่า
จำไม่ได้ค่ะคุณยาย
สอนเอาก็
เอา
Google เนี่ยถามจันกูดิ
ตัด ตัดก่อนเลยมันก็ได้
แล้วทีนี้ป้าไทยบ้านก็เลยมาถาม
กันกูก็บอกทันทีเลยแหละ
นั่นแหละแกก็เลยทำตามนั่นแหละ
เอามาตักออกนี่โอ้หมองเพาะไข่ยุ่งตัวนี้นะ
ปูได้งานแล้ว
ค่อยๆเล่นงาน
อ๋อมาตัก
ถ่ายรูปกับลุงป่ะครับเนี่ย
บอเป็นบ่อื่นบ่ธรรมดา
มา
เป็นบ่อยากถ่ายเลยเพิ่นเห็นคอยอยู่
เห็นถามหาลุง เห็นถามหาลุง
เพิ่นถามหาชื่อลุงพลอยู่บ่
<laughs>
ก็บ่ค่อยอยู่ซื่อๆตัวครับก็ยังว่า ก็บอกเลยแล้วบ่ค่อยอยู่ซื่อๆ หาเวียกเฮ็ดเบิดมื้อเบิดเย็น
อาหารมางานของพวกเราสองคน
โอ้ยามได้กินแล้วเนาะบัดนี้
โอ้ย8 นาที 10 นาที20 นาที
จ้ะยกมุม
อุ้ยเครื่องตัดหญ้าแบบใหม่มาแล้ว
วันทูเห็นบอกมันหนักกระดอก
วันทู
ค่อยๆลงเนี่ยมันก็แตก
อู้ท่อน้ำตัวนี้
มีหอดหนูน้อย
ไปงู
ท่อน้ำอยู่ข้างล่างตัวนี้
ล้อมันไกลเลย
เสือทำเป็นเนาะ
มันมองเห็นมาแล้ววาวน้ำ
เสือทำเป็นต้น
ดูตัวอย่าง
ดูตัวอย่างใคร
คุณชัยพล
อ๋อคุณใจพล รู้ เขาดูตัวอย่างคุณใจพล เครื่องตัดหญ้าใหม่ นู่นนะคะ
โอ้นี่พอดีเลยเนี่ย
เมื่อก่อนบอก
สวยสวยมากเลย
พอดีเลยว่า โอ้ยเราไม่ได้ไปจับเนาะ
สวยสวยเอาใครมา
อะไร
ก็ให้ส่งงานคว่ำไอ้นี้แหละเนี่ยอสม
ไปไป ไปความเด้ความไหม
เครื่องตัดหญ้าใหม่
เอาลงไหนเสือขึ้นมา
ให้ถ่ายรูปส่งงานอยู่นะเนี่ยเดือนนี้
อ๋ออสมเหรอ
อืม
อสมย่อมาจากอะไร อู้เสมอ
สามล้อมันยังไง
อู้สม่ำเสมอ
อู้แบบสม่ำเสมอ
ตอนไปประชุมเขาบอกว่าอาศัยหมู
อาศัยเมีย ป๋ามันยังป๋า
ครับผมมาแม่พ่อเลย
อ๋อเพิ่นมาคนไม้แบบ
อะไรของอะไรครับ
จ้าเพิ่นข
ครับ
อเจ้าของพี่เรวดีขออนุญาตลุง
เอาไปใส่เลย ห้องน้ำมาอยู่นี่
ขออะไรนะ
เอาแบบ
ละห้องน้ำนะมาเข่า
ไป
อ๋อช่างนี่
รถ
แบบ
นะ
ใช่จะเทแบบทางนู้น จ้ะ
ห้องน้ำไม่เป็นที่ห้อง
เออเราต้องเอารูปส่งงานก่อนนะเดี๋ยวนะ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เราต้องไป